รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต การเงินและการลงทุน คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดพิธีเปิดโครงการ HERO Stock Learning at RMUTT Season เจ็ด เสริมทักษะนักลงทุนรุ่นใหม่อย่างมืออาชีพ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการเงินและการลงทุน คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดพิธีเปิดโครงการ HERO Stock Learning at RMUTT Season เจ็ด เสริมทักษะนักลงทุนรุ่นใหม่อย่างมืออาชีพ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุมาวสี ศรีบุญลือ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะบริหารธุรกิจ เป็นผู้เปิดงานผู้จัดการอาวุโส คณาจารย์ และนักศึกษาเข้าร่วม โครงการ HERO Stock Learning at RMUTT Season เจ็ด ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัด ในการจัดกิจกรรมการอบรมให้ความรู้ และการแข่งขันการเทรดหุ้นจำลอง ระหว่างวันที่ แปด กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการลงทุน การใช้ เอ ไอ ในการเทรดหุ้นการตัดสินใจลงทุนผ่านการแข่งขันการเทรดหุ้นจำลอง และเรียนรู้วิธีการบริหารความเสี่ยงในการลงทุนในหุ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเทรดหุ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งมีนักศึกษารายวิชาหลักการลงทุนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนเข้าร่วมกิจกรรม ทางนี้บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ได้ให้การสนับสนุนวิทยากร เนื้อหาความรู้ และเงินรางวัลทุนการศึกษา ในการแข่งขันเทรดหุ้นจำลองโดยมีนักศึกษาได้รับรางวัล สาม รางวัลได้แก่ รางวัลชนะเลิศ นายจรายุทธศรีวงจันทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายอัสดาโสนมิตร และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวรมนลินนิ่มพัฒน์ ติดตามข่าวสารการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook บี ยู เอส underscore อาร์ เอ็ม ยู ที ที